และนี่คือ เอ เอ็ม ดี Series ของการ์ดจอในตระกูล อาร์ เอ็กซ์ หกพัน Series รุ่นเล็กที่สุดและเป็นรุ่นสุดท้ายของตระกูล หกพัน Series นั่นคือ หกพันห้าร้อย XT ครับ
เราไม่มีความรู้อ่ะ ต้องมาปรึกษา iHAVECPU ที่เขาเป็นกูรูเรื่องคอม
ถ้ามีใครสนใจคอมเครื่องใหม่ ก็อยากจะให้เข้ามาลองปรึกษาทางร้าน iHAVECPU นะคะ
ถ้าอยากได้คอมโทรหา iHAVECPU อยากได้ข้าวโทรหาเปาเหมือนกัน
เปา เช่นกันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU และวันนี้มาถึงคิวการพรีวิวหรือการ unbox แกะกล่องให้ดูและการสำหรับ เอ เอ็ม ดี รุ่นเล็กที่สุดคือ AMD Radeon RX หกพันห้าร้อย XT นี่คือสถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ ทู ตัวสุดท้ายเป็นรุ่นเล็กที่สุด ถามว่าการ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาเนี่ยเพื่อเล่นเกมที่ความละเอียดระดับไหน ผมบอกเลยว่าตัวนี้ไปเล่นกันที่ Full เอช ดี หรือว่าความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ซึ่งเป็นความละเอียดที่คนไทยนิยมสูงที่สุดณเวลานี้เขาการันตีว่าที่ Full เอช ดี และรองรับเทคโนโลยี Ray Tracing เอฟ เอส อาร์ Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution คือคล้ายๆ ดี แอล เอส เอส ของ NVIDIA นั่นเอง แล้วก็ อาร์ เอส อาร์ คือ Radeon Super Resolution ซึ่งใหม่กว่า เอฟ เอส อาร์ เอ เอ็ม ดี การันตีว่าดีกว่า เอฟ เอส อาร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี ผมว่าตัวนี้น่าจะเก็บหมด เพราะว่าความละเอียดที่ ทู เค คือ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่ศูนย์ ตัวที่เก็บความละเอียดแบบ ทู เค คือ หกพันหกร้อย XT ที่ผมเคยทดสอบไป มันสามารถคัน มันสามารถ หกพันเจ็ดร้อย XT เล่น ทู เค ได้ทุกเกม หกพันแปดร้อย XT หกพันเก้าร้อย XT เอาไปเล่น โฟร์ เค แต่ถ้า Full เอช ดี ลองดูตัวนี้ครับ ที่ผมได้มาคือยี่ห้อ Sapphire ตัว Pulse นะครับ เขาบอกว่าการันตีเนี่ยความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี นั่นเอง แล้วก็ Memory เนี่ย สี่ กิก G ดี ดี อาร์ หก พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ หกพันห้าร้อย XT สถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ ทู ครับ อันนี้เขาบอกอยู่แล้วครับ Output เนี่ยจะมี DisplayPort หนึ่ง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง และเป็นตัว Pulse แล้วก็มากกว่านั้นคือจะจะเป็นตัว Nitro Plus แล้วก็ Toxic อะไรประมาณนี้ Minimum System Requirement หรือความต้องการขั้นต่ำของ System นี้มีอะไรบ้าง มันจะ support เอ็กซ์ สิบหก หมายความว่าคุณสามารถใส่ พี ซี ไอ การ์ดจอ เอ็กซ์ สิบหก ก็มันก็ต้องใส่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่เลยฮะ Minimum สี่ร้อย วัตต์ or greater power supply เขาหมายความว่าเขา require power supply เนี่ยด้วยความที่มันเป็นการ์ดรุ่นเล็ก มันกินไฟไม่เยอะ ดังนั้นเนี่ย power supply เขาจะ require แค่ สี่ร้อย วัตต์เท่านั้น เขาต้องการแรมที่แปดกิกเครื่องทุกเครื่องคงไม่มีใครใช้แรมสี่กิกนะแปดกิกอยู่แล้วนะครับ นี่คือหลักๆคร่าวๆ ดังนั้นเนี่ยอย่ารอช้าครับ ไปเปิดกล่องกันเลย และที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้มันมีขาที่ iHAVECPU ด้วยนะครับไปเปิดกล่องกัน นี่ นี่ ผมเป็นโรคจิตนะ ผมชอบดมการ์ดจอนะ อืม ไม่ได้กลิ่นอะไรฮะ ดมอยู่สองอย่างนั่นแหละไม่การ์ดจอก็ แล้วแกะออกมากล่องก็ธรรมดาครับ basic จะเป็นกล่องอย่างนี้อันนี้กล่องน้ำตาลปกติแกะออกลักษณะอย่างนี้นะครับนี่เขาบอกด้วยว่ามันเป็นกล่องที่สามารถที่จะรีไซเคิลได้ แกะออกมาฟืบเข้าไป basic เลยมีคู่มือให้ด้วย Sapphire มีคู่มือให้ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับไม่อ่านตัวนี้จะมีฟองน้ำมีอะไรมาให้มาปกติกล่องค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ก็คือเขาต้องการลดต้นทุนด้วยมั้ง นี่อยู่ข้างในนี้คือ หกพันห้าร้อย XT ครับอยู่ข้างในนี้คือ หกพันห้าร้อย XT ครับทำไมครับปุ๊บอ่านี่คือการ์ดจอ AMD Radeon RX 6500 XT จาก Sapphire ตัว Pulse นั่นเอง ตัว Pulse เนี่ยสังเกตก่อนเลยว่าการ์ดจอนั้นขนาดไม่ใหญ่ พี ซี บี มันมีแค่นี้เอง สังเกตด้วยตารับรู้ด้วยใจเนี่ยมันจะเห็นว่ามันเป็นระบบแบบ Dual Fan ตัวนี้เขียนโลโก้ Sapphire ครับ แล้วก็มี Pulse ตรงนี้พัดลมหมุนหมุนการ์ดจอเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ เมื่อผมเทียบกับรุ่นใหญ่ๆ อย่าง หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย XT หกพันเก้าร้อย XT เนี่ยเพราะกินพื้นที่แค่สองสล็อตนั่นเองนี่ slot machine เหรอไม่ใช่ครับสล็อตการ์ดจอนั่นเอง อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่าน <laughs> อันนี้ต้องขออนุญาตตัดออกนะครับมึงใส่ชัวร์พอเชื่อมต่อตรงนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วตรงนี้เป็น Display Port นะครับนี่ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ กับ Display Port แล้วก็ Heat Sink นั้นไม่หนาจนเกินไปนะ Heat Pipe มีแค่สามเส้นตัวนี้กินไฟไม่เยอะพอมันกินไฟไม่เยอะเสร็จปุ๊บ Max ที ดี พี มันน้อยมันไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์พอไม่กินไฟเสร็จแล้วไงต่อครับมันไม่ร้อนพอไม่ร้อนแล้วไงต่อครับมันก็ไม่ต้องการระบบระบายความร้อนที่มันเวอร์วังอลังการไม่ใหญ่ไม่โตไม่อลังการไม่ อาร์ จี บี ด้วยทรงสันการ์ดจะเขียนเขียนว่า Sapphire Radeon นี่การ์ดจอ สิบหก เอ็กซ์ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นขาหลอกนะเนี่ยเนี่ยเห็นปะมัน run ที่ เอ็กซ์ สี่ จริงๆด้วยเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นขาหลอกนะครับจุดเชื่อมต่อข้อมูลเนี่ยมันจะมีแค่นี้เองฮะนี่มันเชื่อมต่อข้อมูลแค่นี้ เอ็กซ์ สี่ แต่ที่ดังนั้นน่ะแค่ เอ็กซ์ สี่ เนี่ยมันก็พวกแบนด์วง bandwidth เนี่ยก็เหลือกินเหลือใช้แล้วดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ เอ็กซ์ แปด หรือ เอ็กซ์ สิบหก ก็ได้นะครับต่อไฟเลี้ยงครับหก pin หนึ่ง ช่องข้างหลังมี backplate แน่นอนการ์ดระดับนี้และนี่คือหน้าตาคร่าวๆของ หกพันห้าร้อย XT ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าถึงสเปคนะครับตัวนี้เนี่ยมันมีสเปคยังไงบ้างฮะมันมี Compute Unit ทั้งหมด สิบหก ตัวครับ Boost Clock สูงสุดโอ้ สองพันแปดร้อยสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็ game clock เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบ ก็คือตัวยังไม่ boost อยู่ที่ สองจุดหกหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์พอ boost แล้วไปที่ สองจุดแปดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ Ray Accelerator คือกับ Ray Tracing อยู่ที่ สิบหก ฮะ Peak Pixel Fill Rate ครับความเร็วในการสร้างเม็ดพิกเซลเนี่ย เก้าสิบจุดหนึ่ง กิกะพิกเซล per sec นะครับ เก้าหมื่น กว่าพิกเซลต่อวินาทีครับความเร็วในการสร้าง Texture เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสอง กิกะพิกเซลต่อวินาที Stream Processor นะครับหรือว่าคล้ายๆกับ CUDA ใน NVIDIA เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครับ Texture Unit อยู่ที่ หก สิบสี่ การใช้พลังงานเนี่ยกินไฟแค่ หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์นี่ถือว่าน้อยมากนะครับ Power Supply ขั้นต่ำนี่คือ สี่ร้อย วัตต์นั่นเอง Infinite Cache ครับ โอ้ จี พี ยู มี Cache ด้วยนะครับ อยู่ที่ สิบหก เมก Memory Speed อยู่ที่ สิบแปด Gigabit per sec ครับ RAM เนี่ยเป็น สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเอง Memory Bandwidth สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gig per sec นะครับ พอการเชื่อมต่อมี Display Port หนึ่งจุดสี่ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง รองรับ วี อาร์ นะครับ ใช้พื้นที่ติดตั้ง สอง สล็อตนะครับ นี่คือสเปคเพิ่มเติม ไม่ได้แค่โชว์อย่างเดียว ไปดูผล test กับตัวนี้ฮะ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที กันเลยครับ ผลการทดสอบเกมนะครับ พอเรียที่ Full เอช ดี ปรับ High นั่นเอง เกมแรก Resident Evil Village ครับ Average Frame Rate หนึ่งร้อยแปด เฟรมนะครับ นี่คือ Full เอช ดี โอ้โห เล่นได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย Age of Empires สี่ ครับ Average อยู่ที่ เก้าสิบห้า เฟรม Halo Infinite ครับ เจ็ดสิบแปด เฟรม Fortnite ครับ หนึ่งร้อยสี่ เฟรม Back four Blood Average หนึ่งร้อยห้า เฟรม Call of Duty Vanguard Average หกสิบ เฟรม ผลทดสอบของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเพราะว่า หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที เนี่ยเมื่อมาเทียบกับ หนึ่งหกห้าศูนย์ หรือว่า ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยจะพบว่ามันแรงกว่า Back four Blood หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที แรงกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัว Call of Duty Vanguard แรงกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ Resident Evil Village ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Counter Strike นะครับ Global Offensive จะอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Fortnite สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Overwatch ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลการทดสอบของเจ้าตัวนี้เป็นไปตามที่เขาบอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที เนี่ยถึงแม้จะมีแรมแค่ สี่ กิก ถึงแม้จะเล่นแค่ เอ็กซ์ โฟร์ แต่สุดท้ายเราไม่ดูที่แรม เราไม่ดูที่ความเร็ว interface ในการเชื่อมต่อ เราดูที่ frame rate ของมัน สรุปได้เลยว่า <laughs> การ์ดจอตัวนี้เหมาะกับความละเอียดที่ Full เอช ดี และน่าจะเป็นการ์ดที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่ง ไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง หกพันหกร้อย หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที ทุกคนสามารถที่จะจับต้องได้ง่ายขึ้น ราคาเป็นมิตรต่อเงินในกระเป๋ามากขึ้น และสุดท้ายประกอบได้ที่ iHAVECPU ครับ เดี๋ยวมาแน่นอนตัวนี้ครับ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ครับ มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ และฝากทุกช่องทางในการติดต่อ iHAVECPU ด้วย เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ